สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ เกี่ยวกลางคืนครับ อ่านี่คิวพิเศษครับคิวพิเศษคนพิเศษ จัดให้ครับออกมาสองทุ่มครับ ออกจากที่พักมาสองทุ่มมาเกี่ยว สี่ไร่ คุณพระคุณเจ้าสี่ไร่ครับ ได้เกือบสามอุ้มครับสามอุ้ม ก็แปดตันกว่าครับ อุ้มละสามตันนิดๆ ของเสียต้นนะครับผมว่าข้าวโพดดีขนาดนี้เสียแต่ที่ตาบอดครับที่ตาบอดไม่มีทาง ไม่มีทางเข้า แล้วก็ เอ่อ ต้องเหยียบที่ของคนอื่นเข้าไปแต่ถ้าบางที่ก็ เอาง่ายถ้าเป็นราคาขายก็ยากครับขายคนไม่ซื้อกัน ถ้าซื้อปุ๊บแล้วเจ้าข้างหน้าติดถนนนี่อยากได้ซวยแล้วครับเขาไม่ให้ถนน แล้วใครอยู่ที่ข้างหน้าใครอยู่ติดถนนก็บีบซื้อได้ครับมันก็จะประมาณนี้ ตามหลักแล้วนะ นี่ก็พรณพัฒน์สอนลงกลางคืนเนี่ยครับมาวัดครับ ก็จะยุ่งๆหน่อยครับเตรียมไล่งานเพราะว่าฝั่งนี้ก็ทั้งเกี่ยวทั้งย้ายครับ เราไม่มีเทรลเลอร์ครับก็ต้องกลับมาเกี่ยวด้วยกัน อยู่กันห่างกันห้าสิบโล เดินประมาณห้าร้อยเมตรครับเดินมาที ที่นี่ไม่ได้คิดค่าอุ้มครับอุ้มไกลอุ้มอะไรไม่ได้คิดครับ ก็เราต้องเผื่อบางทีมันมีงานง่ายงานยากเจ้าเดียวแบบเขามีหลายแปลงอะ เราก็ได้เกี่ยวหมดครับแปลงยากแปลงง่าย แปลงกระดูกแปลงหมู แปลงอะไรประมาณนี้ส่วนมากมันจะเป็นที่เช่าครับแล้วก็ ข้อเสียมันก็คือว่า เขาจะปรับปรุงไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มครับที่เช่า เขาจะปรับจะตัดตอโละต้นไม้โละอะไรออกก็ไม่ได้ครับลำบาก ก็เลยต้อง หยอดตามมีตามเกิดบางเจ้านี่โอ้โห ทั้งรกทั้งอะไรครับต้นไม้เยอะ ต้นไม้เยอะมันก็ เกิดร่มครับร่มร่มไม่ใช่ที่โล่ง เอาง่ายว่ามันจะเหยียบข้าวโพดเหยียบอะไรข้าวโพดขึ้นไม่ดีไม่งาม นี่ก็ โอ้โห ผมก็เลยสเปรย์ครับเอาไฟรอบคันเลยให้มันเห็น มุมมองจะได้ดี แปลงนี้ก็เสร็จ เกือบเกือบสี่ทุ่มถึงเสร็จ สี่ไร่มันเดินไกลครับแล้วก็ข้าวโพดดีมากครับแต่เราไม่ซีเรียสเราเกี่ยวเป็นตันครับ เกี่ยวเป็นตันก็ถือว่าได้ดีเดินมาราวๆเอ่อเกือบเกือบสองโลครับเดินจากที่พักมาขึ้นเทรลเลอร์ไม่ได้ ต้นไม้เยอะจัด ต้องเดิน ในนี้เขียวปีครับ เขียวมาก ไม่เกี่ยวก็ไม่ได้ครับ ข้างหน้าเขาหยอดดักหมดแล้ว ต้องเหยียบไล่คนอื่นเข้าไปครับ เนี่ยก็ถึงว่าถนนทุกที่ครับ จำเป็นต้องมีทางเข้าไร่ตัวเองครับ ผมบอกเลยครับว่าจำเป็นต้องทำ บางคนมีแค่ทางแต่น้ำขัง ก็ไม่มีประโยชน์ พวกแถวบ้านผมนะครับ โซนบ้านผมเนี่ย ช่วงหน้าแล้งมีรถดินรถอะไรวิ่งผ่าน เขาจะจ้างรถดินมาเทถมเทถม ตรงไหนมันต่ำ ทางมันสูงแล้วน้ำไม่ขังมันก็สัญจรได้ครับ บางคนแบบคิดเล็กคิดน้อย กลัวนู่นกลัวนี่ สุดท้ายก็ตัวเองเข้าไปไล่ไม่ได้ ก็ต้องแบกปุ๋ยข้ามปุ๋ยไป ลำบากครับ ลำบาก พวกผมทำถนนเข้านานี่เอาแบบใหญ่ๆเลย บิ๊กๆเลย ไม่ได้สนใจพื้นที่เลย นี่ก็จะเต็มแล้วนะครับ นี่ นี่อุ้มที่สองนะครับ อุ้มที่สอง อะไรจะขนาดนั้น พื้นที่แค่สี่ไร่ ดูครับ เขียวปี แทงสามแล้วครับ เพราะว่าไปไม่ได้แล้ว จะล้นอุ้มก่อน จริงการเกี่ยวคนขับก็ต้องดูนะครับ ต้องดู บางทีถ้าอุ้มที่สอง แล้วอุ้มที่สามไม่เต็มนะ มันต้องเฉลี่ยนะครับ ไม่ต้องเอาเต็ม เพราะว่าเนี่ย เอ่อ แปลงนี้เนี่ย คนขับ เขาเป็นแค่คนขับรถเข็นนะครับ เขายังอ่านงานออกเลย เขาว่าถ้ามันมีอุ้มที่สอง แล้วถ้าอุ้มที่สองไม่หมด หรืออุ้มที่สาม เราก็ต้องเฉลี่ย เขาว่ามันต้องเซฟช่วงล่างเนี่ย ขนาดเขาคนขับหกล้อนะ แล้วคนขับรถเกี่ยวก็ต้องอ่านให้ขาดเลยครับ ไม่ใช่ว่าอุ้มที่สองเอาจนล้น อุ้มที่สามได้หนึ่งตัน มันไม่ได้ครับ เราต้องอ่าน ทำยังไงจะ save รถเราอะจะ save รถเรา save ช่วงล่างเรา เพราะว่ามันเดินไกล เดินมาเทไกล นี่ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง ผมก็ฟังเขาพูดก็ ก็เพลินดีนะครับ เขาพูดแบบมันได้ความรู้ไปอีกแบบ บางคนขับอย่างเดียวก็ไม่รู้เรื่องอะไร นี่ก็ยังอุ้มสอง ถ้าอุ้มสามไม่เต็ม อุ้มสอง เราก็เอา เอาแค่พอดีครับ แค่เต็มแหลมแบบวิ่งมาเทแล้วมัน มันไม่ปริ่มอุ้ม ไม่ล้นอุ้ม ไม่เท ไม่เสียหายของเจ้าของไร่ มันก็ต้องอ่านให้ขาด เนี่ยเต็มแล้วครับ เต็มแล้ว เงือดไหล น่าเหลือเชื่อ <laughs> เขาพูดดีจัดครับ เสียต้นจัดให้